เดินเล่นชิวๆวันหยุดกันครับ มารับลมเอาเอริกทำอะไร รับลมรับอากาศบริสุทธิ์ตอนเย็นๆ
แล้วไปนั่งรอตรงนู้น
ไปดูสิ มีปลาไหม มาเดินเล่นหมู่บ้านข้างๆใช่ไหม ระวังตกอะลูก ไม่มี ไม่มีปลา นี่เหรอ เอ้ย ตกนะ ตกนะ
อย่าผลักสิ นั่นแหละออกซิเจนปลา เห็นไหม
อ๋อ มันมีปลาตัวเล็กๆอยู่
แม่แต่ตรงนั้นมันมีปลาปลาปลาคาร์ฟด้วยนะ
ปลาคาร์ฟเหรอ
ปลาดุก
ปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อแบบนี้ไม่ได้ลูก
แม่ไม่ปลาแบบที่มันเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ
เอริกไม่โยนครับ
ไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
อ่ะไปเล่นสนามเด็กเล่นครับ เอาผอมแน่ๆ ปกติก็ผอมอยู่แล้ว โหนเลยให้สูงๆ
นี่ดู
เอาโหนไปเลยจะได้สูงๆ ยืดตัว
น้องเปียก เปียกอะไรไม่ได้เปียก
ไอ้เปียกเหรอ
โอ้ยไม่ได้เปียก สนุกอันนี้สนุก อันนี้สนุก
ค่ะ
หนูเคยเล่นแล้วอันนี้สนุกมาก แต่ เบรกยาก
พาเด็กๆมาหาออกพลังกันค่ะ มาปล่อยพลังกันตอนเย็นใช่ไหม
อย่า ว้า ใช่เงินของ
ออกกำลังกายกันครับ
เบรกได้แล้ว เดี๋ยวขอไปเล่นนี้ เล่นนี้ดิ
อันนั้นอะไรเสาอะไรสำหรับปีนเหรอ เสานั้นอะ
ขอเล่นนี่
เอริกไปไหนแล้ว เห็นสไลเดอร์ไม่ได้ใช่ไหม แม่ก็เจ็บคอนะทุกคน
ปีนป้ายจ้า
เป็นหวัดเจ็บคอกันช่วงนี้ฝนตก
ฉันจะปีนป้ายไอ้เจ๊
อ่ะปีนไปขึ้นไปอ่ะปีนขึ้นไปครับ
เจ๊เจ๊เจ๊ไอ้เจ๊
ระวังลื่นระวังลื่น
รีบขึ้นไปรอรับหนูเลย
ได้ไหม
ขึ้นมา
เอริกดูสิ
เดอะเบอร์บี้เบอร์
ได้ไหม ไม่น่าได้เอริกอะ
เอาไม่เอา
ระวังตกนะ
ไม่ยังฝากทำได้ อยากดูเลย
ตอนเย็นๆ
อุ้ย
พาเด็กๆมาเดินเล่นมาปล่อยพลังกันค่ะ
อยากกินเจ๊
เด็กๆจะได้ไม่เบื่อเนาะ อยู่แต่ในบ้านเดี๋ยวเด็กๆก็จะหาดูแต่คลิป
แม่มาแกว่งเร็ว
เล่น iPad ดูมือถือเล่นเกม เล่นมากไม่ดีเดี๋ยวสายตาเสียใช่ไหม
มาแกว่ง
เออมาปล่อยพลังมาเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า
ใกล้ๆบ้าน
โอเคไหมครับ
ใกล้ๆบ้าน
ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
แกว่งจ้า
อาศัยหมู่บ้านข้างๆนี่แหละที่มาปล่อยพลังใช่ไหม
หรือว่าเรนดีเนี่ยแกว่งให้หน่อยเจ้า
โอเค โอเคค่ะ
แกง
เป็นไงคะ ไม่เวียนหัวเหรอ
แม่หมาเสียว
เวียนหัวไหม โอเคเหรอ
เบกเชฟสลาตา
สนุก
ตาตาตา
สนุกใหญ่เลย
เอาอีกมันไม่เจ็บ
นี่มันก็แรงแล้วนะ แรงอีกเหรอ
ฟาโว เซีย เอซี
อันนี้เขาทำยังไงอะ ถึงไหม โอ้โห
ใครว่าอย่างนี้ใครว่า
ได้ได้สักขั้นไหม
ไม่เอาแล้ว
ได้สักท่อนไหม <laughs> เจ็บมือ ลื่นใช่ไหม โอ้ขายาวมากเอลิ เอลิกไม่ถึง <laughs> หวานจุจิไป
ลง
ชุดให้ลง อ่าลงไหมลงไหม
ลงลงลง
อ่าเอาให้ลง เอาให้ลง
คนละสองลูก
ยืนใกล้ๆดิ
ไปก่อน
เอาโยน โอ้ยไม่ถึง เอาแต่ละคน ลงสักคนไหม
อุ้ย
โอ้ยเกือบ โอ้ยพลาดทุกคน <laughs> เอามา
ไม่สวยที่สุด ปั๊มแม่ต้องเป็นกรรมการใครเดินสวยสุด
โอเค โอเค อ้าวใครจะทรงตัวได้โอเคที่สุด
เดินแบบเลิศๆโอเค
มาเลยเริ่มเอลิก เอลิก ถึงไหมเนาะ
ไม่เลิศเลย
ถึงไหมเนาะ การทรงตัวเนี่ย
ไม่เห็นเลิศ
เอาตามได้เจ้ เจ้ตามมาเลยค่ะ
ต้องให้เอลิกหยุดกัน
เอลิก กระดึบกระดึบอย่างนี้เหรอ ขึ้นมาเลยค่ะ อ่ะเดินสวยๆ โอ้โห ไม่ดูทาง โอ้โห เจ้ เดินไม่ดูทางค่ะ เอลิก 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 โอ้ รอดได้จ้า ทำอะไรกันเนี่ย เอามาเลยจ้า มาเลย ใครจะถึงก่อนกัน เอาเจ้ เอาเอาเบียดกันทำไมล่ะลูก เบียดกันทำไมล่ะ เอลิก เบียดเจ้ทำไม ไปเลย
สองครั้งเลยแม่ลองสอง
อุ้ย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 ระวังครับ ระวังครับ
เราไม่แบบพิเรน
อ่ะอย่าเล่นแบบพี่เลนสิลูก
แล้วแม่จะบอกว่า วัด
ครับ
ตะกล้องตามมานี่
เอาตากล้องตามมานี่ โอเค ไปตามไป
คนละทางตามมา
ตามมาเลย
ตอนนี้ ตะกล้อง
ครับครับครับ
นี่แล้ว
ลมเย็นๆไม่ร้อนใช่ไหม
ตะกล้องมาดูแล้ว
วันนี้ไม่ร้อนเลย เหมือนฝนจะตก
กล้องของจริง
เอารีบเล่น รีบเล่น รีบเข้าบ้านฝนจะตกระวังเปียก
ดูสิว่า
ระวังเปียกนะครับ
What is that บ้าบ้า บ้าบ้าบ้า
อ่ะเด็กๆปล่อยพลังกันเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าไม่ร้อนเลยใช่ไหมคะ นี่อะไร โยกน้ำเหรอ มีน้ำออกไหม ไม่มี โหนห่วงสิ ถึงไหม สูงมาก สูงมากทุกคน มันไม่เหมาะกับเด็กแล้วมั้งเนี่ย มันใช่ทำให้เด็กเล่นเหรอเนี่ย มันสูงมากค่ะ
แม่ดู
เอลี่ ดีดยังไงไม่ถึงลูก เดี๋ยวแม่อุ้มขึ้น แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
อ้าว อยู่ได้นานไหม
มันถูกมันถูกตึง กางแขนเลย
one two three หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันถูกตึงอะไรทุกอย่าง
ไหวไหมไหวไหม
หนึ่งสองสาม
องศาโอ้ เจ็บมือไหมล่ะ
แม่ดูหมูแดงแม่ครับ
มือแดงอะ
ดูหนึ่งสองหนึ่งถึงสาม
เสร็จแล้วไปปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านกันต่อโอเค
แล้วไป ต้องขึ้นสไลเดอร์ให้ก่อน ไป
ระวังนะลูกระวังนะ ดีๆนะ สูงอยู่นะ
เราไปด้วยกันเลย
โอเคไหมได้ไหมอ่ะ one two three เอริกโดดดูพื้นด้วยครับ เดี๋ยวมันพื้นต่างระดับนะลูก ขาหักนะ ไหวไหม อุ๊ยกิ้งกิ้งกิ้งโอ้ย นะ action เกินแล้วนั่นน่ะ เอาเอริกเป็นไร เอาลูก ไล่จับหนูเหรอ หืม เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
ร้อนเลยไหม
ร้อน
พอยังอ่ะ
ร้อน
ยังไม่พอ ไปปั่นจักรยานกันต่อครับ ไป
นี่ วิธีที่แม่เนื้อเสือ
อันนี้คันของแม่ ไป กลับมาเล่นโขดหินกันต่อจ้า เมื่อกี้ไปไหนมาคะ
ว้าวค่ะ
เมื่อกี้ไปเล่นเครื่องเล่นหมู่บ้านข้างๆมาใช่ไหม สนุกใช่ไหม สนุกไม่พอ มาต่อที่โขดหินของเราต่อใช่ไหม
แม่ขวดหินมีเยอะมาก
ไม่เยอะมากไงอยู่ที่โขดหินเยอะไหม เยอะ อ้าว โดดเลย โดดเลย โดดได้ไหม ดูว่าจะก้าวขาถึงไหมเอริกอะ ก้าวทันเจ้ไหมนั่นอะ โอ้โห โอ้ย <laughs> ตกลงไปในกอหญ้าแล้วไหม เอามาโดดมาเอริกโอ้โห เอาเอาไปต่อจ้า โอเคยัง ไปแล้วนะ
จะเพิ่งจะ เพิ่ง
Are you ready?
วี อาร์ ไปก่อน
อ๋อ ไปแล้ว เอาเอาเจ๊ขึ้น เอาเจ๊ขึ้น จับดีๆนะ Are you ready?
เบาๆก่อน
จับดีๆจับดีๆเริ่มจากเบาๆก่อนนะ
กลางๆเพื่อน
ค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
กลางๆโหดเลย
ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป เด็กๆ พร้อม
เอาให้เราตีลังกาเลย
ไป
ตีลังกา
ตีลังกาคอหักสิ
ตีลัง ตีลังกา
ฟืบ
ตีลังกา
เอลิกอย่าปล่อย อย่าปล่อยมือลูก
โหด ระดับโหดคูณสาม
ค่ะโหดคูณสาม
เอาโหดเลยเอาโหดคูณสี่
โหดคูณสี่เหรอ
โหดคูณสิบตีลังกา
ไปจัดให้ จัดให้เลยจ้า
รู้สึกมันเยอะ โหดคูณร้อย
bye bye จ้าสำหรับวันนี้เด็กๆ เอลี่เอลิก bye bye
บ๊ายบาย
จับดีๆ bye bye ค่ะทุกคน ฝากกดติดตามช่อง Erieric channel ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ฟิว